สวัสดีครับ สวัสดีเช้า <coughs> วันอังคารนะครับ เพื่อนๆมา วันนี้มีหมูกระเทียม แม่ทอด อันนี้แม่ทอด ครัวแม่แตนทอดหมูกระเทียมครับ นี่นุ่มๆเลยนะครับ ทั่วไปทั่วไปครับ หมูกระเทียม หมูกระเทียม อร่อยครับเพื่อนๆนี่ สุดยอด ลองชิมดู อืม นุ่มครับ อืม ต่อมา นี่ ผัดเห็ดหอมใส่กุ้งสดครับ อืม เห็ดหอมนุ่มๆนะครับ อร่อยครับหอม ผัดน้ำมันหอยนะครับ อืม กุ้งตัวใหญ่ๆ อืม นะครับ เช้านี้ไปทำงานอีกหนึ่งวัน พรุ่งนี้ก็หยุดแล้วครับ หยุดอีกหนึ่งวัน ไป ทานข้าวเช้าด้วยกันครับ มาเพื่อนๆสองอย่างครับ โชคดีมีความสุขกันทุกคนครับ ลุย สู้ๆ